สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันหยุดไม่เหงานะครับ วันนี้ ผมมาที่กาฬสินธุ์นะครับ ตั้งใจจะมา กราบนมัสการหลวงปู่ศิลาครับ ระยะทางจาก บ้านพักผมที่โคราชมานี่ก็ สองร้อยเก้าสิบหกกิโลนะครับ ตีกลมๆไปสามร้อยโล ใน Google Map เขาบอกว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ชั่วโมงกว่า สี่ชั่วโมง กว่าๆแล้วผมเห็นหลายคนเขาโพสต์ว่า หลวงปู่จะเปิดให้ เข้าไปกราบนมัสการได้ในช่วงเช้า แปดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง ถ้าผมจะมาจากบ้านให้ทันเวลานั้นผมต้องออกตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนาะ ผมก็ขี้เกียจตื่นเช้าครับ ก็เลยเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ออกมาเมื่อวานตอนบ่ายๆ มาเปิดห้องพักอยู่แถวนี้ก่อน ซึ่งห่างจากลานธรรมอุทยานประมาณ แปดเก้า กิโล ห้องพัก ตื่นตั้งแต่เช้าตั้งแต่หกโมงเตรียมตัวแต่ว่านี่เก้าโมงครึ่งแล้ว ยังไปไม่ได้เลย ฝนตก ฝนยังตกอยู่เลย จะไปทันไหมเอาไม่รู้เนี่ย สิบโมงครึ่ง เดี๋ยวรอดูครับว่าทันไม่ทัน เดี๋ยวจะพาไปดูไปดูกันนะฮะ ข่าวร้ายครับทุกคน เมื่อกี้แฟนผมเปิด ในเฟซมีคนโพสต์ว่าวันนี้ท่านติดกิจนิมนต์ฮะ ไปพิธีพุทธาภิเษกที่จังหวัดอุบล ตายเลย <laughs> ซึ่งก่อนหน้านี้ เมื่อวานก็ไม่มีคนโพสต์นะครับ แล้วก่อนหน้านี้ สี่ห้าวันที่แล้วเช็คก็บอกมีคนโพสต์ว่าท่านว่างทั้งอาทิตย์อยู่ทั้งอาทิตย์ไม่ติดกิจนิมนต์ที่ไหน แต่เมื่อกี้เพิ่งเปิดเจอ แต่ไม่เป็นไรฮะ ไหนๆก็มานี่แล้ว มานอนค้างแล้วด้วย เสียเงินค่าห้องพักแล้วเดี๋ยว จะพาไปดู ที่ลานแล้วกันครับ เดี๋ยวแวะไปกราบนมัสการรูปเหมือนท่านเอา แล้วก็แวะไปดูพวก วัตถุมงคล ของที่ลานธรรมอุทยานครับ เผื่อจะได้ติดไม้ติดมือกลับไปสักชิ้นสองชิ้นนะฮะ เดี๋ยวรอฝนหยุดเดี๋ยวพาไปดูครับ ไปครับ ฝนหยุดแล้ว ได้เวลา
Never thought I'd believe in miracles. You made me realize that you're the only one. Don't need to tell me what the future holds. Oh, I'll be fine, 'cause we'll be laying in the sun. So you can let your hair down. I'll hide all of your worries away. And we don't have to go now. I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all.
แมกนาเทคปกป้องเครื่องยนต์ E ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับมาตรฐานที่การเดินทางที่ราบรื่นในทุกครั้งที่สตาร์ท คาสตรอลแมกนาเทคปกป้องให้อยู่ทุกครั้งที่สตาร์ท เข้ารับบริการที่ศูนย์บริการคาสตรอลออโต้เซอร์วิสทั่วประเทศได้แล้ววันนี้
ไปครับขึ้นไปกราบนมัสการท่านกัน ฝั่งนี้ที่เรามาจอดรถเป็น รูปรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ ข้างหลังผมเนี่ย ส่วนลานในธรรมอุทยานอยู่อีกฟากหนึ่งครับอีกฝั่งของถนนเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกันนะครับ ไป เข้าไปได้ไหม ระวังรถเขาเลี้ยวมานะ
มาระวังวันนี้
นี่ลานพระพิฆเนศด้วยนะครับ ส่วนด้านในนี้ก็จะเป็นสถานที่บูชาพระเครื่องนะครับ
ร้านเนี่ยที่หลวงปู่
วัตถุมงคล
ร้านเนี่ยที่หลวงปู่อยู่
มาส่วนด้านนอกนะฮะ ไปแล้วครับ ดูจนทั่วแล้ว กลับกันดีกว่า บ่ายโมงแล้ว ก็จะถึงบ้านประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็น
ตอนบ่าย
ไป ทางกลับกันเถอะ
Never thought I'd believe in miracles. You made me realize that you're the only one. Don't need to tell me what the future holds. Oh, I'll be fine, 'cause we'll be laying in the sun. So you can let your hair down. I'll hide all of your worries away. And we don't have to go now. I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands.
ง่วงครับ แวะจิบกาแฟแล้วหน่อย จะถึงบ้านอยู่แล้ว คงไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับ จะเข้าบ้านแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย